โควิดตอนนี้โควิด
ใช่นั่งยิ้มอยู่ข้างบนน่ะ
ใคร
ที่ดิน
ผู้ใหญ่ลีผู้ใหญ่ลีกำลังทำอะไรนะ
ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม ชาวบ้านก็มาชุมนุมหาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี ต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีจะขอกล่าว ถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางการนะเขาสั่งมาว่า ทางการนะเขาสั่งว่าว่า ให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดเลี้ยง
อ้าวนี่ชาวนาออกมาแล้ว
ชาวนาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงสุกร
ชาวนามาแล้วอ่ะ
ฝ่ายตาสีหัวคอน ถามว่าสุกรนั่นคืออะไร พ่อใหญ่ดีก็ตอบทันใด สุกรนั้นไซคือม้าน้อยธรรมดา
นี่ตัวนี่นี่ดอกอันนี้ไม่ได้ดอกนี้
มันสวยนะ
Morning Glory
อันนี้ก็สวยนี่ครับอันนี้ก็สวย
โอ้โห โอ้โห นี่ลูกคนนี้ไอเนี่ย ลูกคนนี้ ไอเนี่ย
ตอนนี้ท้องกินพริกเป็นแบบเป็นชามๆน้อยๆเลยนะ
เหรอ
สดๆแล้วอีกเลยตั้งชื่อเขา
โอ้ โอ้ มันงามด้วยนะโอ้โหดูสิเนี่ยลูกมันดก
ปะ ปะกากเอาขึ้นเข้าครัวมั่งมาทำไมดกจังเลยอ่ะพริกอ่ะ พริกดกมากเลยอ่ะ
มีใครเขามาเก็บไปใช้ไปกินน้องหรือเปล่าเนี่ย
เยอะมากเลย
อากาศมันร้อนจัดมันก็เลยพยายาม
โอ้ยมันพุ่นน่ะมันเหียมันเหียลงข้างล่างพุ่นน่ะมันแดงอยู่ข้างล่างพุ่น
เลยอ่ะปะกาก
พุ่นพุ่นพุ่นมันสุกแล้วมัน
มันสุกมันร่วงมันหล่นไปเลย
เออ
มันสวยมากเลยเนาะ
เยอะมากเลย
เออ
มัน
มันงามจังเลยเนี่ย
นั่นแหละเต็มอยู่ในข้างล่างนะ
ตอนนี้ประกาศบอกพริกมันมีเต็มบ้านเต็มเมือง
ไม่ต้องปลูกหรอกนี่มันลงข้างล่างมันก็เกิดใหม่อีกแล้วน่ะ
เออ ก็เกิดใหม่
อางามบุญย้ายมาอยู่บ้านอาทวิทย์
อ๋อ
เออไปเยี่ยมมันนะ
จักรยานสีชมพู
ไปไปไปพยายามดูดิ พยายามแน่
ชอบอยู่ธรรมชาติ
พยายามถามข่าว
เยี่ยมยามถาม ข้าวข้าว
อยู่ใกล้แต่งไทยจะได้ต้มยามา
น่าเขาต้มยาอยู่
ยังเหลืออยู่สามต้นยังเหลืออยู่
เขาย่านบาปเขาบอกเอาดอก ไหนอยู่ไหนบ้านไหน
บ้านพูนบ้านพูน
จักรยานสีแดง
โอ้ จักรยานสีแดงนั่นเหรอ
น้อง
อ๋อไฟพรเขาดูแลอยู่แล้ว
รถใครนี่
โอ้สักยานสีแดงงามปันยังด้วย
บ้านเจ็ดรอ ทะเลชน
ใครหนีเที่ยว
ไปไหนไปไหนต้องไปไหน
ไหนงามบุญ ฮะ อยู่ข้างบนเหรอ โอ้ย
อันนี้เขาเป็นแพ็คผัก กับผู้ป่วยมั้งครับ เพิ่งย้ายมา
ศูนย์แพ็คผัก
เป็นแบบแพ็คผักด้วยนะ
นั่นไงพบปะไฟพร
อ๋อท่านมาเยี่ยมมา
โอ้มีเตียงอ่ะนั่น
เพราะท่านให้อาปะขึ้นก่อนไหมอาปะขึ้นก่อนไหม
เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะพี่งามบุญนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
พอดีไอ้ผ่านมาเรียกเขาเอิ้น
อ้ามาป้อนหน้าเบิ้งเท่านั้นล่ะ ป้อนหน้าเบิ้งก็พอแล้วล่ะ อ่าเฮาบ่แม่นหมอแม่นเหมอเฮ็ดยังบ่ได้ดอก
ตอนนี้อาการกำลังแสดงอาการค่ะ
อ๋อช่องแคบ
ฮะ
ยาว่าท่านออกฤทธิ์
เป็นจังได
แสดงอาการค่ะมันสิปวดตามคอ เออบ้านนี้ก็ดี ตึงขาค่ะ
ปวดปานใดก็ตัดทิ่มบ่ทันติเว้ย ก็แล้วไปโลด
แล้วรถเนาะ อ๋อ ก็เราถ้าเบิดฤทธิ์ยาหมดได้ก็เอาแล้วไปใช้ก็สิบ่ได้
วิบากใครวิบากมันเว้ย
เฮ็ดเอาเองบ่
เฮาศึกษาไปดีมาแล้วถ้ามามาวิบากพ่อทำเนาใครคนโมโหมันก็ดิ้นรนมันก็ มันโมโหจะกว้าง
รับรับที่ถามว่าตัวเองเฮ็ดมาก
จะได้มีคนช่วยเป็นเพื่อน
รับผิดชอบ
มีเด็กหักใครล่ะกลัวเหรอ
มาเก้าปล่อยบอกให้มาคุยกับพี่งามบุญกันบ่อยๆจะได้ธรรมะเยอะ
นี่จะได้มาเป็นเพื่อน ต้มต้มอะไรกันอ๋อยายติ๊ดเนี่ยมั้ง ไม่ใหญ่ติ๊ดแต่มาแล้วมาแล้วเจ้าของโครงการแหงเลย
โครงการอะไรอ่ะ
นี่ไงเด็กผักอะไรอะไรพวกนี้
ไอ้แผนกแพ็คผักครับตรงนู้นเขา
อ๋อที่นี่เหรอ ก็น่านั่งนะโอ้โห
นี่
จริงนะคะ
เจอ
แพ็
อันนี้ของ
แล้วเจอ
คผัก
ท่านทำจริงค่ะ
ให้แล้ว
ที่มันน่านั่งดีนะ
แน่นปึ๊กเลยค่ะท่านทำ
เออ โอ้โหไม่ขยับขยื่นเลยแข็งแรง
ทำเลดีมาก
ก็หลวงพ่อคำจริงนะเนี่ยใช่ไหม
เออ
แล้วก็ท่านก็จะทำยาวพิเศษ
พ่อคำจริงทำให้เปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ด้วยนะ
อ่า
ใกล้แล้วเป็นศาลานอนเด็กได้เลย
สามสิบที่จะถึงนี้ใช่ไหมคะนักเรียน
อะไร
นักเรียนจะเปิดเทอม ติดต่อแม่ครัวให้เขาทำอาหารเด็กจะเข้าเย็นสามสิบค่ะพ่อกับผู้
อีกคน
อ้าว
ปกครองร้อยปี
อีกคนละ
ไม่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 หยุดโควิดเขาเหรอ
ละร้อยอะค่ะ
ยี่สิบแปดวันค่ะกักตัวเด็กเดือนหนึ่ง
ต้องต้องเปิดแล้วค่ะแล้วก็ให้เขามากักตัวในพื้นที่ค่ะ
อ๋อ มีเท่าไหร่ปีนี้
ปีนี้มหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ด
ไม่ถึงแล้วค่ะตัดเอาตัดสองสามคน
ยังไม่ถึง
อ๋อ
ค่ะ
เท่าไหร่
ประมาณสิบแปดสิบเก้าคนค่ะ
สิบเก้า
ทั้งโรงเรียน
ทั้งโรงเรียนประมาณเจ็ดสิบแปดสิบค่ะ
อาชีวะ
เธอเท่าไหร่ก็เท่านั้นเรา ของฟรี คนไม่เอาก็เรื่องของเขา ทำไปตามภาษา
เออผอก็ work from home เหรอ
ใช่ เพิ่งอบรมเสร็จอยู่บ้านค่ะ
อันนี้อบรมผอออนไลน์นะคะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่ต้องทำอะไรกันออนไลน์กันแต่พืช อะไรก็ออนไลน์ออนไลน์หมดเลย
ทำเลดีนะเนี่ย
โอ้พวกเราเนี่ยมันดูที่เนี่ย
หัวจิไค
หัวสิงไข่ก็เยอะแยะงามช้อยเลย
ใช่งาม
หัวสิงไข่
ต้องหามะกรูดมาปลูกเนี่ย
มะกรูดนะครับปลูกยากมากเลย
มะกรูดก็มี
จะได้ครบเครื่องตะไคร้
เอ อนี่กกเสียว
เสียว
กกเสียว
ปลูกแทนนี่
ก็มันมี
อ่านั่นตายแล้วนั่นนั่นนั่นแดงมันตายแล้วนั่นน่ะ
<laughs> ไอ้นี่แดงหมดเลยตัวนั้นขาวไอ้นี่แดงหมดเลย เยอะจริงๆพริกบ้านลาดนี่โอ้โหมุมไหนก็มีพริก โอ้พริกจริงๆมันเยอะจริงๆพริกบ้านลาดมุมไหนมุมไหนมีหมด อยากจะกินพริกไม่ยากเราเดินลงมาหน่อยเดี๋ยวก็เก็บได้หมดที่ตรงมุม
อันนี้ก็เขามาเห็นแนวมั้งเนี่ยมันมันมอยมันอันหมดแล้วนี่มันแห้งหมดแล้ว เนี่ยหนวดมันแห้งหมดแล้วอ่ะ
อืม
มันจะเป็นแนวแล้วอ่ะ อันนี้ลุงตู่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ผักอีตูมะถูดากไก่ รถที่นี่แหละรับรองเลยเนี่ย แต่ละคันแต่ละคันเนี่ย
เจ้าของอยู่มาเลเซียด้วยนี่
บ้านหลังแรก ยังไม่เสร็จเลย
โอ้ย มันต้นไม้มันเยอะมันสูงขึ้นเยอะแล้วร่มรื่นดีพอได้ แต่ก่อนนี่หัวแดง เดือดแดดแมบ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 เลย นี่ไงบ้านงามบุญอยู่เนี่ย
เมื่อก่อนหลานชายอยู่ นายก๊อบแก๊ป
พวกเรานี่เหลือเฟือบ้านช่องก็เหลือเฟือ อยู่กันไม่เต็ม เศรษฐกิจมันเฟ้อ เศรษฐกิจมัน รวยเกินไป อะไรก็มีรวยเกินไปมันมีขีดจุดพออย่างเดียว
ครับ
รวย
ครับ
ทีนี้มันไม่พอกันเนี่ยมันไม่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 รู้จักพอเนี่ยมันไม่มีการรวยหรอก
กมลค่ะ
ตายังไม่กลับเลย
กราบลาเลยค่ะว่าจะ
ว่าแล้วว่าแล้วเหมือนเตรียมตัว
อ๋อ เอาเอาเอา
แม่โทรมาตามเหรอ
พวกนั้นเขาเปิดทุเรียนกันค่ะพ่อท่าน
อ๋อไม่แจ้งไม่แย่ง
เหม็นเฮ้ยทุเรียนน่ะเหม็น
ไม่แย่ง
ผู้ใหญ่กับแรงอาลีกำลังเปิดทุเรียน
เออเชิญเชิญ
เหม็น
โอ้ยถึงว่าเงียบเชียบเลยนะ
โชคโชคดีจัง เมื่อเช้าเวลานั้นก็ไปทำข้างบ้านไง แล้วก็พอดีเมื่อเช้าก็รีบๆไปรดน้ำต้นไม้แล้วมา กำลังเดี๋ยวจะไปแล้วค่ะ
คุ้มคุ้มคุ้ม
อ้าว
แม่โทรมาตามอีกปะ
แม่ท้องจะบัว
นี่นะระดับน้ำท่วมอยู่ตรงนั้นนะครับเนี่ย
ไปดูมันทำไม เดี๋ยวมันก็มาแล้วนี่กรกฎาแล้ว เดี๋ยวมาแล้วน้ำ เขาว่าปีนี้มันจะเยอะจะแยะยังไงก็ดูสิ
เตรียมระบบน้ำนะคะเตรียมไอ้เครื่องดันน้ำ
เต็มเต็มกระดานน้ำไม่ออกจะดันไปไหน ดันสู้มันมาไม่ได้หรอกธรรมชาติมันมาดันสู้มันไม่ได้หรอก เซิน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 ฮาราเซิน
โอ้
ทำยาทำยา โอ้มีมีลูกมือด้วยอ่ะตะโก้
สามแม่ลูก
อืม อุตสาหกรรมในครัวเรือนนี่นาเนี่ย
เออบักเต้ยไปใส่บักเต้ยไปไหนอ่ะ
เต้ยเต้ย มาท่านมาเร็ว
โอ้ยหมอนี่ติดเฮบ่เฮ้ย นั่นไอ้เฮเต็มเลยน่ะ
อยากอายบ่ออกจากห้องจากฮัก
เออได้ข่าวว่าไปมักผู้สาวบ่ นะ
เลิกแล้วเลิกแล้วบอก
ฝีแห้งแล้วฝีแห้งแล้ว
โอ้ยเราลาย
เออได้ข่าวว่าจะไปเอามักผู้สาวบ่เฮ้ย
เอ้ยสบาย
อ๋อ
เวียนเวียนหัวอยู่เวลาเดิน
ขอโทษ
เวิงวางเวิงวาง
ว่างเหรอมันนอนไร
นั่นละเหตุมาหนัก ไปทรมานทรกรรมตัวเองมาหนัก มาออก มาออกผลตอนนี้แหละ
มามายางมายางเฮ้ยออกมายาง
ใครไปใครไป
ค่ะเดี๋ยวเด็กเขามารับ
อ๋อจัน
โอ้ยมาแล้วโตแล้ว
โอ้ยต้องออกมากวาดแล้ว
ลูกใหญ่หายไปไหนลูกใหญ่อ่ะ
ตรงไหนก็ได้
ก็ไปแล้ว
อะไร
แล้ว
อะไร
แตงโม
ไปแล้ว
โม่หน่อย
ตัวใหญ่เข้าไปกินแล้ว
ลูกใหญ่นึงก็ไปแล้ว
เดี๋ยวตัวน้อยเดียว กิ้วเดียวเองเดี๋ยวมันก็ใหญ่
เดี๋ยวมันก็สุกนะ
เออตัวเล็กอยู่ตอนนี้
ศีรษะลูกเล็กๆนะคะจะแดงลูก
เออ เดี๋ยวก็สุก
เอาไปกินแล้วม่อนเอาไปกินเปล่าตัวใหญ่เนี่ยมีลูก
เนี่ยม่อนนี่ไงตัวกำลังคำเลย กำลังพอดีคำ เดะดะเดะดะไปทั่วนะ
ไม่โดนแดดก็เลยเหลือง
เออ
ไม้ประดับบ้านลาด
เหมือนเหมือนไม้ประดับแต่มันกินได้
ไม่ได้ทำ ใจยากมานานแล้ว
หลบทางนะ อะไรรู้เปล่าเนี่ยวิ่งมาเนี่ย หลบหลบนะ
ขยะวิ่งได้
อ่า ระวังไม่ดีเดี๋ยวมันกระเด็นใส่นะ
ไม่อยู่
ก็ดี ทำเป็นหรือเปล่าล่ะ
คนก็ไปซื้อยาให้ผิวขาวๆอะไรพวกนี้
เขาเห็นแซ่บกว่าอยู่ในครัวอยู่ อยู่ในครัวผมแซ่บแต่เห็นเองแซ่บกว่า
ยาล้างกัน
โอ้ยบ่แซ่บเห็นได้เห็นตัวเองเห็นแล้วมันมันจะได้ก็ต้องกิน ของตนเองเห็นก็ต้องกินแซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินเว้ย
ก็ถือว่า
นี่เจ้าเมย
เอา
มหนึ่งมหนึ่ง
เด็กม
เด็กมหนึ่งเด็กมหนึ่ง
เด็กมเด็กมเด็กม
อะไรเด็กมนี่เด็กมหนึ่งก็เหรอ
ค่ะเตรียมมหนึ่ง
เออโอ้โหเตรียมมหนึ่งก็เหรอ
จะได้ไป
โอ้ไวๆจริงด้วย
ก็บอกคนเดียวกินเข่าเลย
อันนี้ก็เตรียมมหนึ่งแล้วเหรอโอ้โหเว้ย บอกแบบบอกแบบ
บอกว่ากินเขา
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
กินกิน
ก่อนเล็กหน่อยเดียว
กินแล้วก็
โอ้นี่พุงใหญ่ อ้าวนี่พ่อมหน่อยอ่ะพ่อมหน่อย
อำนวยห้วยหินเหรอ
หน่วยห้วยหิน
นี่ตัวนี้สมุนพลิง ตัว
นี่โรงเรียนน้อยเขาค่ะช่วงนี้ค่ะก็ต้องอยู่แถวนี้กัน
ดีมีมีโรงเรือนให้อยู่เยอะแยะเลยดีของเรา
เออเวียงวัง
เฮ้ยระวังโดนระวัง ต้องล้างเท้าก่อนนะคะล้างเท้าล้างมือเช็ดมือแล้ว
ใช่ต้องล้างล้างบ่อยๆดี ล้างบ่อยๆล้างมือบ่อยๆอ่าสาธุ
ตัวมันนั่น
เดี๋ยวเก้าโมงเช้าพ่อครูมีรายการฮะเป็นสู่เหย้าครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไปครับ
เออเอา
อาจารย์ครับนิมนต์ครับเด็กครับ
พอดีเดินไปพอดีเดี๋ยวแปดโมงเอ๊ะแปดโมงแล้วใช่ไหม
ยังแปดโมงเท่าไหร่
แปดแล้ว อ่าแปดโมงกว่าแล้ว เก้าโมงครึ่งไม่ใช่เหรอ เก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครับ
เก้าเหรอ
เก้าโมงห้านาทีจนถึงเก้าโมงครึ่ง
โอ้
ไปบ่อหินค่ะ
ไปบ่อหิน
โอ้ ผมเกียมเหรอ
ค่ะ
โอ้
ไม่ใช่ไปบ่อสร้างกลางจ้างไปบ่อหินใครมารับ
ศิษย์เก่าเนี่ยชื่ออะไรรายงานตัวเลยลูก
ชื่อปณิธาครับ
อ๋อนัท
ครับ
เจ้านัทเจ้านัท
เฮ้ยปิดหน้าไม่เห็นหน้าเจ้านัท
อ๋อนัทเป็นคนขับ
นัทพี่ของเจ้าแดน
อ้าวสาธุ
อ่าหยกมัน
ไปไปผ่านครัวเขาหน่อย โอ้ย
มีคนแซวบอกว่าเมื่อไหร่จะขึ้นชก โดนปืนผิดท่าเลย แทงนิดหน่อย
โยนปืนผิดโอ้ยดีไม่โยนมือเข้าไป
ไปหมดแล้วแห้งหมดแล้ว
โอ้ร้างแล้วร้างแล้ว
อยู่ค่ะท่าน
อ้าว โอ้นี่ก็อยู่กับกระเทียมทั้งวัน กระเทียม
เอาให้อย่าให้เบอร์โทรศัพท์มาค่ะ
มาซ่อมมาซ่อมแล้วมั้ง
ไม่รู้เรื่องโทรศัพท์โทรศัพท์
เขาจะซ่อมให้มาซ่อมที่นี่
โอ้โหมากินมา เอ่อ น้องไม่ดอง น้องไม่สม ผ่าน ผ่านน้องไม่สม โอ้โหไส้อั่ว
เป็ดเจ
นี่นะโอ้โห
เนี่ยเป็ดไม่อยู่แล้วเป็ดเจมาทำเลยเป็ดไม่อยู่
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
แม่ครัวหมอเป็ดเป็ดโดนสับเป็ดโดนหั่น
พันหนึ่งเลยเนี่ย โอ้โห
หั่นเป็ดไม่เกรงใจเป็ดเลย
เชื่อดไว้อะเชื่อด
โอ้ยร้องเป็ดร้องแล้ว
นี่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 
แคบเจ
แคปเจ
ใส่แล้วค่ะใส่แค่
นี่กระเพาะเลย
หม้อน้อยอ่ะ
กระเพาะเจ
เด็กน้อยล่ะ
ไม่หม้อน้อย
เอาหม้อน้อยนี่ให้เด็กค่ะ
อ๋อ
เด็กมียี่สิบคนเอง
เดี๋ยวยี่สิบเก้าลูกป้ามา
จ้า นี่สามสิบก็มาแล้ว
ฮะ
เก้าโมง
เออใช่เดี๋ยวไปแล้วกำลังไปเก้าโมงนะ
เข้าใจไม่มีออกมา
แดงเออสัญญาบอกว่า สัญญาควรจะมีบอกว่าถ้าไม่คืนเงินต้องมีเงื่อนไข
เฮ้ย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 พญา พญาพญาพญา
ถ้าไม่คืนเงินมีเงื่อนไขก็ฟ้อง
พญา ไปใส่เฮ้ยพญา
นี้อะไรเงี้ย
พญา
พวก
พญากี่ขั้นข้า
ค่าอะไรอะ